น่าจะมีหลายท่านเลยนะครับที่อยากจะเทรดทองเนาะเพราะบางทีเนี่ยก็ได้ข่าวทองกันมาว่าทองคำเนี่ยกำลังมาเนาะแต่เราเนี่ยเทรดแค่ crypto เรามีแค่ USDT ไม่รู้จะไปเทรดทองไงนะครับ ล่าสุดนะครับ Bitget เนี่ยได้มีการเปิดให้คุณเทรดทองผ่าน เอ็ม ที ไฟว์ ได้แล้วนะ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยเป็นโปรแกรมหรือว่าเป็นแอปเทรดที่นักเทรดทองทั่วโลกใช้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวกลางนะ ถ้าเกิดคุณจะเทรดกับที่ไหนคุณก็แค่นำเซิร์ฟเวอร์เข้าไปใส่นะครับ ล่าสุดเนี่ย Bitget ได้มีการเปิดให้คุณเทรด เอ็ม ที ไฟว์ ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเทรดทอง แต่ว่ามีแค่ USDT คุณสามารถนำ USDT เนี่ยไปเทรดทองใน เอ็ม ที ไฟว์ ได้เลยนะครับทำได้ยังไงในคลิปนี้มีสอนนะครับ แต่ยังไงก็ตามคุณต้องมีบัญชี Bitget ก่อนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ สามารถสมัครโดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดฟิวเจอร์ เทรด spot crypto นะ ตลอดชีวิตนะครับ แล้วคุณก็ยังได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดทองด้วยนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วสมัครได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณสมัครเปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับ ให้คุณโหลดแอป Bitget มาเนาะ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำตามนี้ได้เลย หลังจากที่คุณเข้ามาเนี่ยคุณจะอยู่ที่หน้า Home เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเลือกไปที่ Market นะครับ ทุกคนจะเห็นเนาะตรงนี้เนาะคำว่า Market เนี่ยนะครับ กดเข้าไปเนาะ Market นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นแถบด้านบนตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยตอนแรกคุณอาจจะอยู่ที่คำว่า Overview ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ที่ Favorite ก็ได้เนาะ แต่ให้คุณนะครับเลื่อนนะครับเลื่อนไปที่คำว่า Trade File นะครับ Trade File ปุ๊บ คุณจะเห็นเนาะว่ามันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ให้กด create เอ็ม ที ไฟว์ account อ่า ผมจะกดไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่อาจจะมีอายุหน่อย อาจจะต้องการความช้านิดนึง ผมขอทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่คุณเปิดแอป Bitget มาเรียบร้อย ล็อกอินบัญชีเรียบร้อยนะครับ กดไปที่คำว่า Market นะครับ แล้วก็เลื่อนแถบข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ไปที่คำว่า Trade File แล้วกด Create เอ็ม ที ไฟว์ Account นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย คุณก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเนาะ กด Confirm ได้เลย หลังจากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ กดกติกายอมรับได้ไหมนะครับ หลังจากที่ผมอ่านเรียบร้อยนะครับ ผมก็กดตรงนี้เนาะปุ่มว่าโอเค ยอมรับกฎนะ แล้วก็ได้อ่านทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ คืออ่านให้หมดเนี่ยก็คือต้องเลื่อนมามันถึงจะขึ้นปุ่ม next ให้คุณนะครับ ว่าคุณอ่านทั้งหมดนี้เนาะ หลังจากนั้นคุณก็กด next ได้เลยนะครับ ให้คุณตั้งรหัส password ของคุณนะครับ password เอ็ม ที ไฟว์ เนาะ ก็มีเงื่อนไขอยู่นะ คือต้องตั้งทั้งหมด แปดถึงสิบหก ตัวนะครับ แล้วขั้นต่ำเนี่ยต้องมีตัวอักษรตัวเล็ก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ หนึ่ง ตัว ต้องมีตัวเลข หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ต้องมีอักขระพิเศษเหล่าเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งตัวใน password ของคุณนะครับ ก็ตั้งให้เรียบร้อย ก็ผมจะขอตัวตั้งก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับ โอเคครับ ผมกรอกเรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากกรอกข้างบนเรียบร้อยนะครับ คุณก็นำ password ที่คุณใส่ไว้เนี่ยหรือว่าตั้งไว้เนี่ยมากรอกแถวข้างล่างด้วยนะครับ ให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะ ต้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็กด create เอ็ม ที ไฟว์ account ได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อย คราวนี้เขาก็จะให้คุณใส่พวกรหัสยืนยันตัวตนหรืออะไรก็ตามที่คุณเคยกรอกไว้คุณก็ใส่ตามไปเลยเนาะ อย่างผมเนี่ยต้องใส่ Google Authenticator นะครับ อย่างบางคนเนี่ยมี Passkey ก็ใส่ไปด้วย เขาอาจจะแนะนำเนาะสำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยก็ทำได้นะครับ แต่ในคลิปนี้ตัวอย่างเนาะผมจะใส่แค่ Google Authenticator แล้วกด Confirm นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมได้ทำการสร้าง เอ็ม ที ไฟว์ Account เรียบร้อยเนาะ ก็จะมีการบอกนะว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ แล้วก็จะมีการบอก Account ไอ ดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเปลี่ยน password เนี่ยก็มากดตรงนี้นะครับ คุณอ่ะจะไม่ได้เทรดทองคำเนี่ยในแอป Bitget นะ คุณจะต้องโหลดแอป เอ็ม ที ไฟว์ มานะครับ ซึ่งเป็นแอปที่เขาใช้เทรดทองกันทั่วโลกเนาะ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการความชัวร์หรือว่าจะต้องการเทรดทองให้เหมือนกับที่คุณเคยเทรดมาเนี่ย ก็ Bitget สามารถทำได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็แวะไปโหลดแอป เอ็ม ที ไฟว์ พร้อมกับทุกคนเลยนะครับ ทีนี้ผมจะแวะไปโหลดแอป เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ในช่อง Search แอปนะครับ ผมจะเขียนว่า เอ็ม ที ไฟว์ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นนะครับว่าแอปที่ขึ้นมาแทบๆจะอันแรกเนี่ยนะครับ MetaTrader ไฟว์ หรือว่า MetaTrader ห้า นะครับ ก็โหลดได้เลยนะครับ แล้วมันจะบอกให้คุณเปิดบัญชีทดลองสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนอาจจะใช้บัญชีทดลองไปก็ได้เนาะแต่ผมเคยใช้มาบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ใช้บัญชีทดลองนะครับ ผมจะใส่บัญชี Bitget เข้าไปในแอป MetaTrader ไฟว์ เลยนะครับ ก็กดไปที่คำว่าบัญชีการซื้อขายนะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้อยู่หน้านี้นะครับ คุณจะเห็นนะว่าผมอยู่ที่การตั้งค่านะครับ ก็กดมาที่คำว่าการตั้งค่าก่อน แล้วก็เลือกกดบัญชีการซื้อขายตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณกดปุ่มบวกข้างบนเนาะ ขวามือบนนะครับ กดเข้าไป ให้คุณนำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะ เมื่อกี้คุณจะได้เซิร์ฟเวอร์มาหลังจากที่คุณเปิด Account ใช่ไหมครับ ผมกลับไปที่แอป Bitget แล้วกัน อันนี้นะครับคือเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้คุณทำการกดปุ่มตรงนี้เนาะ ปุ่ม Copy นะครับ กดมาเรียบร้อย กลับไปที่แอป เอ็ม ที ไฟว์ นะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ Copy Paste เข้าไปเลย แล้วกดค้นหา เห็นไหมขึ้นแล้ว บี ที จี ที นะครับ ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการให้คุณใส่ชื่อในการลงชื่อเข้าใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ที่คุณตั้งไว้เนาะ ก็แน่นอนว่าชื่อเข้าใช้เนี่ยจะอยู่ในแอป Bitget นั่นแหละ ก็คือชื่อนี้นะ ของผมคือ Account ไอ ดี แปดห้าศูนย์ ปึ๊ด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 นะครับ ก็ผมกด Copy ได้เลยนะครับ กด Copy ไปใส่นั่นเอง ตรงชื่อการลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณใส่ password ที่คุณตั้งไว้นะครับ หลังจากที่คุณกรอกเซิร์ฟเวอร์กรอก ไอ ดี กรอก password ถูกต้องแล้วคุณกดติ๊กถูกปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้ทันทีเลย มันแปลว่าคุณเนี่ยได้ใส่บัญชีเข้าไปแล้ว คุณพร้อมที่จะซื้อขายทองคำแล้วนะครับ ก็ให้คุณกดไปที่การตั้งค่าดูนะว่ามันถูกต้องไหมเห็นไหม การตั้งค่าตรงนี้เนาะแปลว่าคุณล็อกอินบัญชีถูกต้องแล้วเนาะทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ก็สิ่งที่คุณต้องทำต่อมาคือใส่เงินเข้าไปนะครับ ให้คุณกลับมาที่แอป Bitget นะครับ เพื่อที่จะโอนเงินเข้าไปเนาะสิ่งที่คุณต้องใช้เนี่ยก็แค่ USDT เหมือนกันเลยนะครับ โอน USDT จาก Spot เนี่ยนะครับ หรือว่าจากอะไรก็ได้ไปที่ TradFi นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน โอเคครับ ผมเติมเงินเข้ามาใน Spot แล้วเนาะก็ทีนี้เนี่ยเวลาคุณจะโอนเงินเข้าไปใน TradFi เนี่ยนะครับ ให้คุณทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เลื่อนแถบข้างบนเนาะเห็นตรงนี้ไหมเลื่อนแถบข้างบนนะ ไปที่ TradFi นะครับ กดเข้าไป Transfer in นะ ตรงนี้นะ Transfer in นะครับ กดเข้าไป เห็นไหม Spot Account ผมโอนเข้ามา หมื่น บาทประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญเนาะ ไปที่ TradFi Account นะครับ กด Max เข้าไปอย่างนี้ กด Confirm Transfer ได้เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เงินไปอยู่ใน เอ็ม ที ไฟว์ แล้ว ถ้าเกิดคุณมาดูในแอป Bitget เนี่ย มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณกดตรงเนี้ย transfer out เนี่ย คุณจะเห็นเนาะว่า คุณสามารถเอาเงินออกมาจาก TradFi Account ได้เห็นไหม มันจะเขียนตรงนี้นะว่าเอาเงินออกมาได้เท่าไหร่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด USDT นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปเปิดแอป เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ คุณจะเห็นทันทีนะว่าเงินคุณเข้ามาแล้ว สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด เหรียญนะครับ ถ้าสมมติคุณเทรดได้กำไรอะไรยังไงปุ๊บ คุณก็กลับไปที่แอป Bitget นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้แต่ว่าตรงกันข้ามกันไปที่ transfer out นะครับ แล้วก็เอาเงินออกมานะจาก TradFi Account ไป Spot Account เนาะ แล้วก็กด Max แค่นี้เอง เงินจาก เอ็ม ที ไฟว์ ก็จะเข้าไปที่ Bitget ทันทีเป็นการถอนเงินออกมาไม่อยากเล่นทองแล้ว แต่ถ้าคุณอยากเล่นทองคุณก็ทำตรงกันข้ามเป็น transfer in แค่นั้นเองนะครับแอป เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยผมมีเงินแล้วผมพร้อมเล่นแล้ว ทีนี้เนี่ยผมจะเล่นผมก็แค่กดบวกข้างบนนะครับ แล้วก็ซื้อขายได้เลย ในคลิปหน้านะผมจะมาสอนนะว่าใน เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยเวลาเราจะซื้อจะขายเราจะตั้งซื้อขาย หรือว่าเราจะเล่นเนี่ยมันต่างกับ crypto หรือว่า Bitcoin ยังไงนะ ก็ในคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการเทรดทองแล้วกันนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเป็นการสอนวิธีการเปิด Account ทองก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ